เฮ้ย มันหายไปไหน ของแร่หายไปสองชิ้นจาก RP ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rubie All in One กับเกม PUBG Mobile นะครับ อ้าว คราวนี้ก็มาถึง seasion สิบสี่ แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลแรงกันก่อนเลยดีกว่านะ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะ รอบนี้ก็จะเป็นชุด outfit แล้วก็ล่มสีเงินเงินนะครับ ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็นสกินปืนของ เอ็ม สองสี่ นี่เองนะครับ รอบนี้สวยมากบอกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูว่า seasion สิบสี่ นี้มีของอะไรแจก ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดู trailer กันก่อนดีกว่านะ มึงแน่มึงแน่ เจอฟามิงโก้แล้วครับผู้พัน
ยิงไปยิงไปอย่าไปหยอง อืมผมสักคำ
อืม แค่นี้ต้องชำระ
คนขับรถโดนยิง คนขับรถโดนยิง คนขับรถโดนยิง
หืม เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย
เบาแดงขวดไหม
สบตากับข้าได้ไงเนี่ยฮึ
เอาสักขวดไหม เอาสักขวดไหม
เจ้าโดฟามิงโก้
เบาแดงสักขวดไหม
เดี๋ยวรู้กัน โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเติม RP กันก่อนเลยดีกว่านะครับ โอเคนะฮะ เราเติมเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะ เขาแจกชุดอะไรกันบ้างนะ นี่ไง เลเวลหนึ่งนะครับ ก็จะได้มาเป็นสกินปืนนะครับ แล้วก็ชุด Night Commando นะครับ ได้ skin shotgun มานะครับ โอ้โห บอกเลยว่าเท่นะ รอบนี้เท่มาเท่จริงๆนะ ส่วนเลเวลที่ห้านะครับ ก็จะเป็นหมวก Black Commando นะครับ เราไปดูกันที่เลเวลสิบดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับนะครับ อ่า เครื่องประดับหัวหนามนะ เลเวลสิบห้านะครับ ก็จะเป็นท่ายั่วโมโหนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้สำหรับเชียร์ปาร์คเท่านั้นนะครับ เราไม่สามารถเอามาใช้ด้านนอกได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นต่อกันเลยดีกว่านะครับ เราไปดูอันที่เลเวล ยี่สิบ นะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นหมวกโรสยูนิคอร์นนะครับ อือหือ หมวกนี้ก็น่าใส่อยู่นะครับ มีจะงอยอยู่ที่หัวด้วยนะ เอ้ย เขาเรียกว่าเขา แล้วก็มาพร้อมท่าเต้นไก่ย่างนะครับ โอ้ท่านี้บอกเลยว่าแสบทรวงสุดๆนะครับ เราไปดูเลเวล ยี่สิบห้า ดีกว่านะ ได้มาเป็นกระทะนะครับ แล้วก็ emotion ถูกใจนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้ได้ในเชียร์ปาร์คเท่านั้นนะครับ เลเวล สามสิบ นะครับ ก็จะเป็นล่มนะครับ แล้วก็ชุด Iron Rose นะครับ Iron Rose สามสิบห้า ก็จะเป็นหมวกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเซตเดียวกันกับชุดเลย เลเวล สี่สิบ นะฮะ ก็จะได้เป็นเครื่องบินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายพื้นๆนะ ไม่มีอะไรมาก เลเวล สี่สิบห้า ก็จะเป็นป้าย season สิบสี่ นะครับ เลเวล ห้าสิบ นะครับ ก็จะได้เป็น เอ็ม สิบหก นะ แล้วก็ skin ระเบิดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลเวล ห้าสิบห้า นะครับ ก็จะได้มาเป็นกรอบรูป Royale Pass สิบสี่ นะครับ เลเวล หกสิบ นะครับ ก็จะเป็นชุด Black Commander นะครับ อ่า มันชุดคล้ายๆ เลเวล หนึ่ง เลยนะ มันเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ เลเวล แปดสิบห้า นะฮะ ก็จะได้เป็นหมวก Red Commander นะครับ เลเวล เจ็ดสิบ นะครับ บอกเลยนะครับ รอบนี้กระเป๋ามาสวยนะ มันเป็นกระเป๋าลายดับเพลิงนะครับ เอาไว้ฉีดน้ำเลยฮะ เจ็ดสิบห้า ก็จะเป็นอวตารนะครับ ส่วนเลเวล แปดสิบ นี้ก็พลาดไม่ได้นะครับ skin เอ็ม โฟร์ นะ บอกเลยว่า RP นี้เติมแล้วคุ้มอ่ะ คุ้มจริงนะครับ เลเวล แปดสิบห้า นะฮะ ก็จะเป็นท่าเต้นนะครับ โยกเข้าไปให้มันหลุดโลกนะ เลเวล เก้าสิบ นะครับ ก็จะเป็นหมวกนะ หรือเป็นทรงผมสีม่วงๆนี่ครับ นะ เริ่มจะกลายเป็นโดฟามิงโก้แล้วไง โอเคนะฮะ เก้าสิบห้า ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ และเลเวล ร้อย ก็จะเป็นชุดนี้เลยครับผม ชุดโดฟามิงโก้นะ ส่วนชุดนี้นะครับ เพื่อนๆต้องได้ RP ร้อย ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถแลกซื้อมาได้นะครับ จะเป็นหมวก Red Commander กับชุด Red Commander นะครับ อ่า มันต่อยอดมาจากเลเวล หนึ่ง นะ เป็นชุดเลเวล หนึ่ง นะครับ และตรงนี้นะฮะ ที่ผมเกริ่นไปตั้งแต่ขั้นตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ อ่า มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะครับ ที่ PUBG Mobile นะครับ ทาง PUBG Mobile เขาได้ถอดไอเทม สอง ชนิดออกจาก RP Season สิบสี่ นะครับ เราก็หวังว่า PUBG Mobile นะ น่าจะเอากลับมาในไม่ช้านะครับ ก็จะเป็นรถ UAC นะครับ skin รถ UAC แล้วก็น่าจะเป็น ที่ปิดตาอะไรสักอย่างนะ ก็หวังว่า PUBG Mobile จะส่งรถคันนี้กลับมาด้วยนะ เพราะว่ามันเท่มากเลยนะ เช้าวันที่สิบสี่นะ เราเข้าไปดูนะ เออ เรายังเห็นนะ แต่ตกเย็นมาเราจะทำคลิปไม่เจอครับ เหมือนเขาถอดออกไปนะ โอเคนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ